สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกลับมาดูดวงของชาวราศีเมถุนนะครับ ประจำ เดือนสิงหาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ มาดูกันว่าการเงินการงานความรักนะครับ คู่ครองเป็นยังไงกันบ้างนะครับใบแรกของชาวราศีเมถุนการเงินครับ การเงินได้ The Empress The Empress หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ เออ มองแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับจักรพรรดินีเรื่องการเงินของชาวราศีเมถุนดูแล้วไม่ลำบากนะครับ มีจับจ่ายใช้สอยคล่องมือมีนะครับถึงคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ในเดือนก่อนก็มีคนยื่นมือขึ้นเข้ามาช่วยเหลือ เรื่องการเงินเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ชาวราศีเมถุนค่อนข้าง happy นะครับไม่ค่อยลำบากถึงลำบากอยู่ก็แก้ไขปัญหาได้นะครับมาดูเรื่องของการงานของชาวราศีเมถุนกันบ้างครับ เจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญหมายถึงการเจริญเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปหรือความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆการงานที่ มันค่อยๆดีขึ้นนะครับมองแล้วเป็นยังไงกันบ้างสองใบนี้ค่อนข้างดีนะครับการงานเป็นอีกหนึ่ง เรื่องครับที่ดูแล้วค่อนข้างดีขึ้นอย่างช้าๆปัญหาที่เคยมีอยู่ในเดือนก่อนปีก่อนๆเดือนนี้จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะครับการงานมีโอกาสได้ก้าวหน้าอย่างช้าๆนะครับ มาดูเรื่องความรักกันบ้างนะครับความรักของชาวราศีเมถุนเป็นยังไงกันบ้าง Wheel of Fortune นะครับกงล้อมหาลาภฟังแล้วดูดีไหมครับความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนนะครับแต่เขาให้ผลบวกๆนะครับ ให้ผลบวกกับอะไรกับคนที่ ยังไม่มีคู่เออเนี่ยครับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีใครสักคนก้าวเข้ามาในชีวิตเราในช่วงปีนี้นะครับ กับการ นะครับกับคนที่มีคู่แล้วนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาที่เคยมีอยู่ก็อาจจะค่อนข้างค่อนข้างปรับตัวดีขึ้นอย่างช้าๆนะครับความเป็น Wheel of Fortune แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ไว้มั่งเพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยมันก็ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอนนะครับเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ท่านก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ไว้บ้างแต่ว่ามันจะปรับตัวดีขึ้นมากกว่านะครับมาดูเรื่องของสุขภาพกันดีกว่านะครับ โอ้โหสุขภาพได้ The Death The Death หมายถึงอะไรล่ะไม่ได้หมายถึงความตายนะครับมันหมายถึงว่าเป็นอะไรแล้วมันหายากนะครับเป็นแล้วมันเรื้อรังงั้นต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระวังอุบัติเหตุได้ด้วยนะต้องให้ระมัดระวังนิดนึงคนที่ได้ The Death ในสุขภาพเนี่ยผมก็แนะนำนิดนึงทำบุญเกี่ยวกับสังฆทานนะครับช่วง สงกรานต์นี่เลยนะครับทำบุญเกี่ยวกับสังฆทานบริจาคเลือดนะครับหรือว่านั่งสมาธิเหล่านี้จะเป็นบุญแรงนะครับหรือว่าไปบริจาคเกี่ยวกับพวกโลงศพผ้าห่อศพอะไรนี้ก็จะช่วย ช่วยได้นะครับทำให้หนัก มันเป็นเบาหรือไม่เกิดขึ้นได้เลยนะครับท่านไม่ต้องกังวลจนเกินไปขอให้ท่านไปทำบุญพวกนี้อย่างด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น The Death หมายถึงการเป็นอะไรและหายากๆนิดนึงท่านต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพไม่ว่าท่านจะเป็นหวัดหรือไอหรือคันคออะไรก็แล้วแต่เป็นแล้วมันไม่ใช่หายง่ายๆนะครับต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะครับครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีเมถุนนะครับผมก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับถ้ามีอะไรที่ยังผิดพลาดอยู่บ้างก็ต้องขออภัยนะครับสวัสดีครับ